มีหลักวิชาการนะครับก็บอกว่าถ้าความเชื่อทางศาสนาที่ถูกต้องนะครับ แล้วคนนะน้อมนำไปปฏิบัติตาม คนจะละเมิดกฎหมายน้อยลง มีหลักทางวิชาการเลยนั้นอันนี้ก็เหมือนกันก็คือว่าถ้าเกิดสังคมไทยในนับตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราเป็นชาวพุทธส่วนใหญ่แล้วเนี่ยวกกลับมาดูในสิ่งที่คำคำสอนพระพุทธเจ้าไหมแล้วก็ไปปฏิบัติด้วยประการต่อมาผมอยากเห็นคือสังคมแห่งความเป็นธรรม
ค่ะ ค่ะ อืม
สังคมที่คนรวยแล้วเนี่ยรวยมากๆแล้วเนี่ยก็แบ่งปัน ไม่ใช่รวยแล้วเนี่ยก็ยิ่งอยากจะรวยมากขึ้น คนจนแม้กระทั่งไม่มีอะไรจะกินเนี่ยแต่ละวันเนี่ยก็จะได้รับโอกาสที่เป็นโอกาสจริงๆไม่ใช่โอกาสเพื่อให้เพื่อหวังผลประโยชน์ทางการเมืองอะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
สังคมต้องมีสังคมแห่งความเป็นธรรม ประการต่อมาสำคัญคือสังคมแห่งความยุติธรรม ไม่ว่าคุณจะยากดีมีจนมีฐานะอย่างไรก็ตาม
อืม ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่รัฐให้ได้คือความยุติธรรมความเท่าเทียมกัน
ค่ะ
และสุดท้ายคือ อยากให้คนในสังคมไทยทุกคนนะครับ ทำหน้าที่ตัวเองเนี่ยอย่างเต็มที่ดีที่สุด เช่น ถ้าเป็นคุณหมอเป็นบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยก็รักษาคนไข้เต็มที่เต็มความรู้ความสามารถ เป็นตำรวจก็ทำหน้าที่ในการดูแลทุกสุขของประชาชนอย่างเต็มที่ไม่ต้องหวังประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือแม้กระทั่งฆราวาสเองอาจารย์เบียร์เนี่ยก็เป็นทางที่ถูกในการที่จะมาเผยแพร่หลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าเพียงแต่
อืม
ให้คนเนี่ยดูที่แก่นสารที่อาจารย์ท่านพยายามสื่อสารถูกไหมครับ
อืม ค่ะ
และขณะเดียวกันผมว่าอยากเห็นสังคมไทยลดความขัดแย้ง นะครับแล้วก็มาช่วยกันแก้ไขปัญหามาช่วยพัฒนาประเทศด้วยความจริงใจนะครับ
อืม ค่ะ